คือดุลอำนาจทางสังคมโลกการเมืองโลกมันเปลี่ยนไปแล้วแต่เวลาคุณอธิบายเรื่องความเชื่อทางการเมืองคุณอธิบายแต่เรื่องของซ้ายสุดโต่ง
ครับ อืม อืมแต่ชุดความคิดคุณทำไมยังไม่เปลี่ยนคุณบอกว่าบริบทโลกเปลี่ยนใช่ไหม <laughs> ภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนทำไมชุดความคิดคุณไม่เปลี่ยนคุณยังปักหมุดอยู่กับชุดความคิดแบบเดิมๆอ่าฮะ
เนี่ยผมก็เลยหยิบมาว่าก้าวไกลเนี่ยฉากทัศน์ก้าวไกลหลังที่โดนยุบพรรคแล้วจะไปเป็นพรรคใหม่เนี่ยไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด
เออ อืม
และยิ่งมาดูผู้นำจิตวิญญาณของเขาอีกคนหนึ่งอาจารย์
อ๋อ อืม
ปิยบุตรเนี่ยนะ
อืม
อาจารย์ปิยบุตรเนี่ย พูดเลย3แนวทางในการต่อสู้
ครับ
นะครับ3แนวทางในการต่อสู้นะครับ ผนึกกำลัง เขาเรียกว่าชำระแค้น3แนวทาง
อืม อืม
นี่เขาไม่ได้พูดมาแบบนี้นะแต่ผมอาจจะบอกว่าไอ้สุปันก็วิเคราะห์เกินเลยใช้คำแรงอันนี้ก็ยอมรับ
อืมอืม
แต่ใช้สำนวนหนังจีน
ครับ
1เสนอร่างพรบ ศาลรัฐธรรมนูญและก็วิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญยกเลิกความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญ
อันนี้มันก็สุดโต่งไป อ่าฮะ
ถามว่าแล้วถ้าเผื่อตอนนี้เนี่ยคุณปิยบุตร
อืม
คุณธนาธร
อืม อืม
ถ้าเผื่อสมาชิกพรรคคุณเนี่ย เข้าชื่อแล้วบอกให้คุณยกเลิกการเคลื่อนไหวแก้ไขกฎหมายยามาตรา
อืม
112 คุณจะทำไหม
อ่าฮะ อืม
คุณจะขับเขาพ้นพรรคหรือเปล่า
ครับ อืม
นะฮะนั่นคือประเด็นที่หนึ่งที่ผมเห็นต่างแล้วก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะ ประเด็นที่สอง
อืม
เสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเปลี่ยนองค์ประกอบและที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญหรือยกเลิกศาลรัฐธรรมนูญเพื่อตั้งองค์กรใหม่มาทำหน้าที่แทน
อืม อืม
คืออะไร
ครับ อืม
นะครับ3เสนอร่างพรบพรรคการเมืองยกเลิกการยุบพรรคการเมือง
อืม อืม
คือตกลงอะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อตัวเองจะไม่เอาเลยใช่ไหม
ครับ อืม
ผมพาย้อนกลับไปแบบนี้
อืม อืม
แล้วเราจะเห็นทุกครั้งนะที่เกิดปัญหาแบบนี้เวลาที่พรรคที่เป็นฝ่ายค้านเนี่ยก็จะโจมตีพรรคที่เป็นรัฐบาลสาดเสเทเสีย
อืม
เอาอย่างการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ได้
ครับ อืม
ไอ้นู่นไม่เอาไอ้นี่ไม่ได้
อืม
แล้วพอเลือกตั้งเข้ามาเป็นไง ไหนล่ะ
อืม
มีลุงไม่มีเรา
ครับ อืม
เลือกพรรคเราแล้วชีวิตจะดีขึ้นเพราะเราเป็นพรรคประชาธิปไตย
ครับ
รัฐบาลเก่าเป็น ซากเดนของเผด็จการ
อืม เผด็จการอ่าฮะ
นานาชาติเขาไม่คบค้าเขาไม่ค้าขายโดยเลือกเราสิชีวิตจะดีขึ้น
อืม ครับ อืม
ใครที่มีรายได้ไม่ถึง
อืม
20,000 เราจะเติมให้เต็มทุกเดือน ให้ถึง 20,000 ทุกเดือน
<laughs>
ไหนอ่ะ
ตอนนี้มีแต่ไม่ถึง20,000ก็เหลือไม่ถึง2 บาทนะบ้าง